เฮ้ยเด็กใหม่ รู้ไหมแถวนี้ใครใหญ่ การที่จะเข้ามาสู่ ROV ได้มึงต้องเจ๋งในระดับหนึ่ง ซีชาได้ไงวะ
เรื่องธรรมดา ใครๆเขาก็ทำได้กันทั้งนั้นแหละ
ไม่นะ
เจ็บแล้วเกินโอ้โห
งั้นกูขอพิสูจน์อย่างหนึ่งกูอยากรู้ว่ามึงเจ๋งจริง จัดใจเย็นเพื่อนใจเย็นปล่อยเด็กมันไปปล่อยเด็กมันไป
คาถาลงตา คาถาลงตา เฮ้ยทาชิ ตรงนั้นมีผู้หญิงแก้ผ้าหน้าล่ออยู่เพื่อนคาถาลงตา
เสร็จกูควายเอ้ย ทำไมพี่ถึงปิดตาล่ะ
อ๋อ เหตุผลนั้นก็เพราะว่า พี่มีเนตรวงแหวน
ซาสึเกะ นารูโตะ ซาสึเกะ เบจิต้า